สวัสดีครับมาอัปเดตงานกันหน่อยนะครับที่ร้านครับที่ส่งมา custom นะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ มีคันไหนบ้างครับแล้วก็เหลือทำอะไรกันอีกกี่คันนะครับดูได้ในคลิปนี้ครับผม เริ่มจากบริเวณด้านหน้าร้านนะครับคันนี้เอามาใส่สปอตไลท์ของเปียนะครับแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับส่วนใหญ่จะเป็น ที ร้อย ที หนึ่งร้อยยี่สิบ ทั้งนั้นเลยนะครับ มาดูคันนี้ฮะคันนี้เป็นของพี่น้อยนะครับ ที ร้อยครับคันนี้ก็จัดเต็มเหมือนกันนะครับตอนนี้ถอดฝาเครื่องเอาไปทำสีนะครับรวมถึงล้อด้วยนะครับคันนี้เป็นสีเงินเราทำเป็นดำใหม่ทั้งหมดเลยก็เหลือรอประกอบครับ ไล่มานะครับคันนี้จะเป็น ที หนึ่งสองศูนย์นี่ ของคุณวุฒิจากสุโขทัยนะครับเราเปลี่ยนยางให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ชุดด้านหน้า เปลี่ยนไม้เปลี่ยนแผงคอให้เสร็จแล้วนะครับก็เหลือประกอบอีกไม่นานก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับถัดมาทางโซนนี้ฮะ คันนี้เป็นเอชคาเฟ่นะครับของคุณหมิงนะครับ ก็ตอนนี้ตัดท้ายเซ็ตบังโคลนอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือของแต่งเข้ามาก็ใส่ได้เลยนะครับยางเยืองเรามีรอไว้พร้อมแล้วนะครับส่วนคันนี้เป็นทีร้อยสีดำครับของน้องปั๊บจากอยุธยานะครับแฮนด์เราเปลี่ยนให้แล้ว การสะบัดครับเราใส่ให้เรียบร้อยแล้วยางเปลี่ยนแล้วนะครับท่อซาร์ดเบิกใหม่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน สีดำเปลี่ยนให้แล้วนะครับโซ่สเตอร์ทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับยางเปลี่ยนแล้วเบาะเซ็ตทรง นะครับบังโคลนหลัง นะครับแล้วก็รวมถึง ไฟท้ายเปลี่ยนแล้วนะครับเหลือโช้คฟ็อกครับแล้วก็ดิสเบรกนะครับอันนี้ใส่ Beringer สีทองใกล้เสร็จแล้วครับแล้วก็มาทางด้านนี้ฮะ อันนี้เป็นรถของพี่ต้นนะครับ เป็นตัว สปีดสตรีทเก้าร้อยก็เหลือจัดทรงนะฮะตอนนี้คือท่อเอาไปแก้งานอยู่นะครับเพราะว่าของเดิมมาสภาพไม่ไหวแล้วครับผมบริเวณด้านหน้าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวตามมาด้านในครับบริเวณด้านในก็ แน่นๆเลยนะครับ คันนี้เดี๋ยวช่วงบ่ายๆจะรีวิวนะครับคันนี้เป็น ที ร้อยโอ้โหต้องบอกว่ารายละเอียดเยอะมากๆครับผม Beringer นี่ครบเซตเลยนะครับด้านบนด้านล่างนะครับครบๆฮะทุกอย่างของเต็มครับสวยด้วยนะครับน่าสนใจครับใครที่ขับ สไตล์ที่แบบว่าเป็นถังสีๆอย่างเงี้ยไม่ใช่สีดำเนี่ยพอเอามาทำเป็นสีดำเนี่ย มันก็จะดูโหดขึ้นนะครับแล้วก็สีฟ้าขาวดูนะฮะตัดกับสีดำดูแล้วน่าขับมากครับ ยางเปลี่ยนแล้วนะครับโช้คหลังฟ็อกเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับถ้ามองมุมนี้อาจจะไม่เห็นนะฮะแต่ถ้าว่าเราก้มมาดูปุ๊บเห็นไหม ดิสเบรกหน้าหลัง Galfer นะครับใส่ปั๊ม Beringer นะเต็มๆครับ ชุดแฮนด์ต่างๆด้วยเซ็ตใหม่หมดนะครับโอ้โหคันนี้ของแต่งนี่ คันนี้มีเกิน สามแสนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะรีวิวทีหลังแล้วกันเนาะว่ามีอะไรบ้างครับ อัปเดตกันต่ออีก สอง คันนี้นะครับ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ ทั้งคู่ครับเพื่อนๆ คันนี้เป็นของคุณตั้มนะครับจากจังหวัดพะเยานะครับ ก็สีล้อทำใหม่ powder coat ใหม่เสร็จแล้วใส่แล้วนะครับ จานหน้าหลัง Galfer นะครับ แล้วก็ใส่ปั๊ม Beringer คันนี้ ไม่เปลี่ยนสายเบรกเอาสายเดิมใส่นะครับโช้คหลังเป็น Öhlins ครับ ตัวไม่ใช่ sub tank นะครับ หล่อๆเลยนี่ฮะ ท้ายเสร็จแล้วนะครับบังโคลนเสร็จแล้ว เดี๋ยวประกอบก็ไม่นานก็เสร็จแล้วครับแฮนด์ก็ใส่ของที่ร้านเข้าไปครับหล่อๆครับผม ส่วนคันนี้ครับ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นตัวสีดำเป็นตัว ถังด้านนะครับของคุณกิ๊กวันนี้ น่าจะต้องเสร็จแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้นะครับเราจะส่งรถให้เขาแล้วนะครับก็เหลือเช็คความเรียบร้อยฮะตอนนี้ เบรกใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่ามันนานเนื่องจากรอทำขาจับนั่นเองนะครับนี่ฮะหลัง Beringer จาน Galfer กับยางลุยๆนะครับแล้วก็เห็นไหมฮะโช้คหลัง นี่ฮะ Öhlins สีทองเลยท่อซาสีดำเบิกใหม่ครับชุดหน้า ชุดหน้าโอ้โหเต็มๆนะครับ เราใส่ Beringer ตัวนี้นี่เป็นตัวใหญ่เลยนะฮะข้างละ สองหมื่นเจ็ดพัน พร้อมกับทำขาให้ด้วยจาน Galfer ครับ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ จะมีดิสเบรกคู่แบบนี้นะครับพอใส่ออกมาแล้วโหดูฮะ สวยมากส่วนสายเบรกเดี๋ยวเราไล่ใหม่นะครับใส่เป็นสายแต่งให้เลยครับ ด้านบนก็จัดเต็มนะครับแผงคอ ซี เอ็น ซี เปลี่ยนใหม่ไส้โช้ค Öhlins ครับผมซ้ายขวาไมค์ Motoggadget นะครับแล้วก็รวมถึงไฟหน้างาน ซี เอ็น ซี ครับโอ้โหหล่อๆฮะจัดเต็มมากครับเขาบอกว่าอยากได้ด้านหน้าโล่งๆครับฝาถังเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใส่โมโทนนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดต่างๆอีกเล็กๆน้อยๆ พรุ่งนี้รับรถกลับบ้านได้ครับ มาที่หนึ่งร้อยยี่สิบอีกคันหนึ่งนะฮะเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆครับของน้องนิว น้องนิวจากภาคใต้เช่นกันนะครับเดี๋ยววันนี้พี่แอมจะตัดท้ายให้นะครับแล้วก็ส่งทำสีครับก็ตาม step นะครับคันนี้อยากจะได้แบบหล่อๆ budget ประมาณ เจ็ดถึงแปดหมื่น บาทครับเดี๋ยวจัดให้ครับ ก็เป็นเรื่องราวของวันนี้นะครับ เพื่อนๆที่สงสัยว่าแล้วที่ร้านเราทำอะไรบ้างนะครับ เรามีหลักๆด้วยกันเนี่ยสามอย่างนะครับอันดับแรกเลยถ้าหากว่าคุณมีรถแล้วคุณส่งมาให้เราเรา custom ให้ตามงบประมาณตาม budget ของคุณอันดับสองนะครับถ้าหากว่าคุณไม่มีรถแล้วคุณอยากให้เราหารถให้เราช่วยดูให้ ทางเราเนี่ยมีทีมมีช่างอยู่แล้วนะครับเราจะเลือกรถให้ดีที่สุดครับกับ budget ที่คุณต้องการแล้วก็ คุณก็เอาไปขับต่อได้เลยที่สามนะครับให้เราดูรถให้พร้อมกับ custom ให้เสร็จเรียบร้อยเลยก็ได้นะครับบางคนขี้เกียจไปหารถอยากจะให้เราดูรถให้ก็ได้ก็แล้วแต่ว่าทางลูกค้าสะดวกแบบไหนก็ทักเข้ามาหาที่ผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขออัพแค่นี้ก่อนแล้วกันครับผม